ชยาค้าไม้อะไรเนี่ยค่ะ
อืม
นั่นแหละเขาเป็นคนทำอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะรู้เม็ดเซนนิ้วอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่เข้าใจ
ค่ะ อ่ะเช็ด
เออไม่เข้าใจ
เช็ดข้างนี้ก่อนนะ
เช็ดเช็ดเช็ดรูดปืดข้างที่มันนั่นอยู่ก่อน
รูปปื๊ด
อ่าเช็ดเลยค่ะ
สวยหน่อยอืมงามมากเลยอ่ะ
อันนี้คิ้วทองคำของคุณน้อยรอง
โอ้สวยมากเ
คิ้วแรกในชีวิตของนาง
คิวแรกชีวิตค่ะ
ลย
คิ้วแรกในชีวิต
จ้า
อืมสวย
หน้าตาดีนะ
อาจารย์ อาจารย์สอนดีมาก
ถามว่าครูได้ช่วยไหมไม่ได้นะ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะ จริงไหม เขาลงสีเองทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วมือน้ำหนักมือเขานิ่งนะคะ ไม่งั้นเลือดกระจัดกระจายไส้ออกแล้วมั้งปะนี้ อ่า อ่าอันนี้นะสวยค่ะ มาเช็ดข้างนี้ด้วยลูก เช็ดให้สะอาด เช็ดจนสำลีมันขาว ต้องให้สะอาดจริงๆ เช็ดนอกพื้นที่คิ้วด้วยนะคะ ดูหน้ามันๆหมองๆเนี่ยค่ะ อธิบายให้เขาฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายสอนไปได้ในตัวเนาะว่าการการดูแลหลังการสักก็คือบอกลูกค้าว่า คุณลูกค้าต้องไม่สระผมต้องไปสระที่ร้าน ห้ามโดนน้ำก็คือสระที่ล้างที่ใต้ตาลงมาได้ ไม่ทำให้คิ้วโดนน้ำ ไม่ได้กลัวว่าสีจะหลุดลอก บางทีอาจจะแบบสกปรกมาแล้วอาจจะแบบทำให้เกิดการอักเสบมันสุ่มเสี่ยง กินยาฆ่าเชื้อไว้ด้วยก็ได้ แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงคิ้วมันจะบวมจะลดลงลดบวมลง ห้าถึงเจ็ดวันมันจะลอก เวลามันลอก มันจะเป็นแข็งแข็งแข็งแห้งๆดำๆ อย่าไปช่วยอย่าไปแกะ อย่าไปแคะ อย่าไปเกานะคะ เนาะคุณน้อยลองเนาะฟังเนาะ
ค่ะค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย อ่าไม่แคะแกะเกาแล้วก็ห้าถึงเจ็ดวันมันลอกเนี่ยไม่แคะแกะเกาสีมันจะค่อยๆขึ้น ฟังคำว่าค่อยๆขึ้น จนครบเดือนสีมันจะดันขึ้นเต็มที่ ถ้าสีจีนเวลามันลอกมันจะเห็นทันที แล้วมันจะค่อยๆจมลงหายไปหลายปี แต่ถ้าเป็นสีของอเมริกาสีน้ำมันสีพวกที่มีพิกเมนต์สีหรือว่าเม็ดสีละเอียดละออแบบเนี้ยอ่าสีนาโนนะนะ อ่าสีมันจะค่อยๆขึ้นมาจากผิวด้านในหนึ่งมิลนั่น มันจะค่อยๆดันขึ้นมาข้างบน ถ้าอย่างนั้นก็เวลาคนตกใจว่าสีไม่ติดอ่ะอย่าได้แคร์บอกเขาว่ารอแป๊บหนึ่งได้ไหม แล้วอย่าผีผลามไปเติมให้เขาถ้าไม่ครบเดือน ผิวไม่แข็งแรงเติมไปก็เจ็บ เลือดดันสีออกมา
ต้องเติมนั่งในบริเวณ
สีอยู่ข้างล่างไม่รู้ได้เท่าไหร่
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันเนี้ยการดูแลก็คือไม่เกาไม่แคะห้าถึงเจ็ดวันลอก ปลอบใจเขาว่าเวลาสีจางอย่าตกใจสีจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสีจีนสีสักตัวจะสักติดทันทีเป๊ะลอกมาก็ดำปิดปีเลย ใช่ไหมคะ เทคนิคของเราคือหัวจางหางเข้ม ถ้าหัวจางไม่ใช่ความผิดพลาดของเราเราต้องการให้จาง ถ้าคุณทำเข้มคุณจะเหลืออยู่แค่หนึ่งพัน ถ้าคุณทำหัวจางหางเข้มไล่สามสีคุณจะได้สามพันห้าพัน ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ราคาถูกในหมู่บ้านของเรา เราจะทำสวยได้ไหมได้ เราเรียนมาสวยแล้วก็ทำสวยสิคะ จะทำสีเดียวเรียกว่าสไลด์ ถ้าใส่สามสีเรียกว่าสไลด์สามมิติถูกไหมคะ
อ๋อสไลด์สามมิติ
ค่ะ
อืม อันนี้ลืมตาขึ้น
สวยจังสวยจังเลยอ่ะ
งานเขาดูดีหน้าตาเขาก็สดใส before
ค่ะ
before เขาขี้เหร่มากเลยนะ
อืม
เปลี่ยนเลยบอกว่าหน้าเปลี่ยน
อืม
สวยอะ
เลย
เนี่ยค่ะ
สวยน้องบีสวยมากเลย
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี้ยเนี่ย
อืม
อันนี้หน้าคน ทำค่ะ เอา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 แมสปิดปากออกที่ตัวเขาจะว่าตัวปลอมน้อยลองตัวจริงค่ะ สู้ๆ อันนี้ผู้แนะนำนะคะ ผู้มีพระคุณของเขาเขาเขาสนับสนุนของเขาเขาสนับสนุนกันดีมากเลยค่ะสอง
ผู้มีพระคุณ ถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนนี้หนูก็ไม่ได้ทำ
สอง ใช่ แล้วแล้วรู้สึกดีไหมกับคิ้วแรก
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
รู้สึกโอเคมากเลยครูก็ว่าโอเคนะ ดีใจด้วยนะ
อาจารย์ภูมิใจแล้วเนาะเพราะว่าแบบสอนแล้วลูกศิษย์แบบขนาดครั้งแรกอะ
อ่า คิ้วแรก
ครั้งแรก
สวยเลยอะค่ะ
เครื่องก็จับครั้งแรก
ค่ะแล้วทีนี้
อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือมันแบบยังบ่เคยจับเลยมี
อืมอืมแต่แต่น้อยน้อยฮุกกะว่าเขาเป็นคนหัวดีแต่ก่อนที่อยู่ร้านเนี้ยค่ะเขาจะต่อขนตาอะไรได้เองหมดเลยคือเราแค่บอกข้างสองข้างค่ะสอนง่ายจำง่าย
เครื่องก็ไม่รู้ อืม อืม เขาสอนง่ายค่ะ เห็นไหมคะ เทคนิคครูยาดาคือสอนตั้งแต่คนที่เคยทำคิ้วมาแล้ว
เร็ว
รู้จักเข็มรู้จักเครื่องใส่สีใส่อะไรวาดคิ้วเป็นเทคนิคนะคะ จะสอนในสิ่งที่เขาไม่รู้ แล้วก็เพิ่มเติมให้เขาในสิ่งที่ควรรู้
ค่ะ
แล้วก็บอกให้หมดเราไม่ห่วงวิชาอยู่แล้ว แต่เผอิญว่ามาเจอคุณน้อยลองเนี่ย ใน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 ความรู้สึกที่ดีกับพี่น้อยหนาเนาะ ก็เลยยอมว่าเออสอนคุณน้อยลองก็ได้นะในฐานะเทคนิค แต่จริงๆเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่เรียกเทคนิคแล้วเขาเรียก
ค่ะ
basic เลยค่ะ ทีนี้คนไม่รู้จักอะไรเลยแล้วสอนเขาให้เป็นคิ้วอย่างนี้ได้เนี่ยแสนจะภูมิใจอยู่นะ
ค่ะค่ะอาจารย์น่ารักมากค่ะค่ะอาจารย์
เออ ถามว่าอย่างเงี้ยขายได้นะ หน้าตาดีนะ
อืมใช่สวยอะสวยจริงๆสวยจริงๆ
ไม่ได้ว่าเออเออแอบอ้างว่าดีจริงๆอย่างนั้นอย่างนี้นะ
สวยจริง
อ่า อย่างเงี้ยเท่ากันด้วย
อืม เด๊ะเลยอะ
อ่า ทีนี้ อ่า จุดที่คุณควรจะจำได้ก็คือนะว่า อ่า คิ้วเนี่ย ก่อนที่จะจบงานคุณก็ต้องมาวัดตรงหัวคิ้วตรงนี้ด้วย หัวคิ้วตรงนี้ด้วย แล้วคุณก็ต้องมา อ่า ดึงเส้นนี้เส้นนี้มาหากันด้วย ถูกไหมคะ อ่า หากันด้วย แล้วคุณควรจะวัดคิ้วตรงนี้ด้วย แล้ววัดตรงนี้ด้วย รวมกันแล้วเท่าไหร่ รวมตรงนี้เท่าไหร่ อ่า ตรงนี้พิกัดของเขาพอดี ถ้าสั้นก็คือเติมเข้ามา ถ้าดำก็คือต้องแก้ไม่ให้สีเข้มเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งนะคะ เสร็จแล้วใส่ fix สี เวลาใส่ fix สีเสร็จจะบอกลูกค้าว่าแสบนิดหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุณก็จะเช็ด fix สีออกหลังจากนั้นสองนาทีหรือหนึ่งนาทีก็ได้แล้วแต่เพราะมันซึมเร็วมาก เพราะว่าแผลเปิดอยู่ตอนนี้เอา fix สีมาใส่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ครูให้คุณไปแล้วแต่ใช้ของครูก็ได้ อ่าเร็ว บีบสีแล้ว cotton bud มาอันนึงด้วยค่ะ อ่า cotton bud มาอันนึง หยดใส่ตรงหน้าผากนี่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ตรงคิ้วมันมันจะปนเปื้อนกับตรงนี้ อ่าตัวครูจะหยดให้ดูนิดนึง อันนี้หยดหนึ่งอันนี้หยดหนึ่งใส่ข้างละคิ้ว ทาด่วนเลย ถูกต้อง อย่างนั้นแล้วก็เวลาถ่ายรูปนะ ห้ามส่งเงาวาววับลงไปนะคะครูไม่ให้รางวัลอันนั้นนะแต่ทำให้สะอาดแห้งกรุบกริบแบบเนี้ย
อ๋อ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเพราะไม่เช็ดอะค่ะ
เอาเอาเอาอันนี้ตอนนี้ทราบแล้วนะทราบแล้วเปลี่ยนนะคะนะ
ทราบแล้วค่ะทราบแล้วค่ะทราบ
<laughs> อายุไม่เกี่ยวนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ทำสวยนะคะ
แก
<laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ
โอ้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 น้องตก
ตื่นละตื่นละ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มีมีมีท่านผู้ชมด้วยคนหนึ่งมาด้วยเนี่ยค่ะ
โอ้โอ้
เบื้องหลัง background <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขานะ เดี๋ยวแม่คุณไม่สวยนะไว้บอกไว้ก่อน โอเคไหมจบปิ้งนะคะ อืม